นี่เลยค่ะ ได้แล้วจ้าปากหม้อของเรานะคะ หนึ่งถาดสองร้อยแปดสิบบาท มาซิมได้บัดนี้จ้ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ หนูอ้อมพาทุกคนมาร้านเก่าแก่ร้านดังของเมืองสกลเลย เป็นเมนูปากหม้อนะคะ วันนี้ที่เราจะมากินนี่เลยค่ะ ร้านคุณยายทองคำนะคะ ทุกคนเป็นร้านของฝากในตำนาน มีทั้งกุนเชียงไส้กรอกหมูยอเนาะทุกคนปลาส้มแจ่วบอง เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เมนูที่เราจะมากินคือเมนูปากหม้อ เป็นปากหม้อถาดแบบพิซซ่าเลย จะเป็นยังไงไปดูข้างในกันเลยค่ะ ทำกันใหม่ๆเลยทุกคนสดๆร้อนๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นปากหม้อ แบบธรรมดานะคะ ใส่หมูสับแล้วก็จะมีผักเคียงเนาะ ที่ร้านมีปากหม้อธรรมดา ปากหม้อไข่ดาว ปากหม้อไข่ม้วน ปากหม้อไข่พับ ราคาเริ่มต้น สี่สิบห้า บาท ของฝากนะคะที่คุณยายขายนะคะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นหมูหยอง นะคะ มีหมูหยองมี อันนี้จะเป็นแหนมแหนมหมูนะคะ นี่แพ็คละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมีกุนเชียงนะคะ กุนเชียงหมูคุณของคุณยายทองคำเลย แพ็คครึ่งกิโลนะคะร้อย เก้าสิบบาท แล้วก็จะมีแพ็คหนึ่งกิโลค่ะ ตัวนี้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทได้หลายค่ะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ทองม้วนนะคะ แล้วก็ขนมปังกรอบ ถุงละห้าสิบบาทได้เยอะมาก นี่เลยค่ะ ได้แล้วจ้าปากหม้อของเรานะคะ หนึ่งถาดสองร้อยแปดสิบบาท มาซิมได้บัดนี้จ้ะ อุ้ยตรงกลางคือแบบให้หอมแบบเยอะมากจุกๆเลยนะคะทุกคน นี้จะเป็นปากหม้อ ธรรมดานะคะ มีส่วนประกอบก็คือหมูสับผักนะคะ แล้วก็จะมีหมูยอนี่เลยค่ะ แน่นๆแบบนี้เลย ป๊าด อุ้ยแป้งคือแบบ เหนียวเหนียวนุ่มหนึบๆมาก นี่เลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็จะมีหอมเจียว
กินข้าวเที่ยงในรอบหลายปี ตีบ่ายสามบ่ายสี่
อืม อันนี้ ปากหม้อ ไข่ม้วนเนาะตัวนี้ นี่ไส้แน่นทุกอันทุกคนไส้แน่นทุกอันเลยนะคะ น้ำจิ้มดีมากราดเยอะๆขอใส่พริกนิดนึง คำใหญ่ๆโตๆเลย นี่เลยค่ะ อืม อร่อย แป้งนุ่มนะคะ แป้งนุ่มไส้เยอะ แซ่บมาก จะให้ทุกคนได้ดูไข่ดาว มาดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ทุกคน แบบเยิ้ม ไส้ก็คือแบบเยอะมากนะคะ ไส้เยอะมากเลย ปัดจิบคำใหญ่พดบอก อันนี้ชอบมากเลย หนูอ้อมชอบมากเลยนะคะ ตัวไข่ดาวเยิ้มๆ ที่สำคัญต้องกินคู่กับหอมเจียว แล้วก็น้ำจิ้ม ราดไปเยอะๆ ใส่พริกด้วย
ที่สีน้ำส้มมันจะไปกินน้ำ
อืม
น้ำชาน้ำราด
ทุกคน
ตัวนั้นเนาะสีสี ตัวนั้นน้ำมันเด็ก
อืม
ตรงนี้เลย
อร่อยมาก
ที่ห้องน้ำมาไปตรง
ในถาดนี้นะคะ ก็จะมี
สีมันเปียก
ปากหม้อธรรมดาหกชิ้น ปากหม้อไข่ม้วนหกชิ้นนะคะ มีหมูยอให้เยอะมาก แล้วก็จะมีปากหม้อไข่พับหนึ่ง แล้วก็จะมีปากหม้อไข่ดาวหนึ่ง เส้นนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาท บอกได้เลยว่าคุ้มมาก หอมเจียวก็คือให้แบบจุกๆ น้ำจิ้มเยอะมากนะทุกคน แนะนำเลยนะคะ ใครที่จะมากินร้านปากหม้อคุณยายทองคำนะทุกคน เป็นปากหม้อในตำนานเลยเนาะของจังหวัดสกลนคร ที่ร้านปากหม้อนะคะ ยังมีกุนเชียงแล้วก็ไส้กรอกที่เป็นสินค้าขายดีที่สุดเลยของร้านนะคะ ดูกุนเชียงเขา
นึกต่อตรงไหน
มันน้อย ทุกคนกุนเชียงแบบมันน้อยมากนะคะ ชิ้นใหญ่มากด้วย
เอาลูกค้า
อืม อืม หอม
นี่คือลูกค้า
อร่อย
เนื้อเนื้อแบบนี้
มันจะไม่เลี่ยนเหมือนเรากินกุนเชียงทั่วไปเนาะอันนี้อร่อยเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นอันนี้ค่ะ ไส้กรอกนะคะ อุ้ย ไส้กรอกนี่ก็จะเป็นไส้กรอกสูตรโบราณเลย เป็นไส้กรอกหมูใช่ไหมคะ
แล้วก็สมุนไพร
ไส้กรอกของคนไทย อืม หอมเครื่องมาก หอมสมุนไพร อุ้ยมีใบมะกรูดด้วย มีกลิ่นใบมะกรูด มีตะไคร้นะคะ กระเทียม อุ้ยไม่เปรี้ยวมากด้วย ทุกคน อร่อยมาก ใครที่มาสกลนครนะคะ อยากกินปากหม้อสกลนครแนะนำร้านคุณยายทองคำนะคะ ร้านจะอยู่ในซอยยังไงเดี๋ยวหนูอ้อมจะปักหมุดไว้ให้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากได้ของฝากนะคะ จะเป็นกุนเชียง ไส้กรอกหมูหยองนะคะ หมูยอแหนมหมูนะคะ หรือว่าจะเป็นปากหม้อเซตใส่ถาดแบบนี้นะคะ เขาสิแพ็คให้คือถาดพิซซ่านี่พี่น้องใครอยากซื้อไปฝากพี่น้อง ทางอื่นทางไกลนี่ก็สามารถเข้ามาซื้อในนี่ได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูอ้อมปักหมุดไว้ให้นะ ทุกคนสามารถเข้ามาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ